ลูก เสร็จแล้วเราจะไหว้พระ กัน ถ้าอยู่ยกเว้นคน เราจะใช้พลังความจำ
สว่างอยู่ โมงครึ่งแล้ว
อ้าวประนมมือนะโยม การสวดมนต์นั้นจะใช้เสียงของพระอาจารย์เป็นหลักเพราะว่าบางคนสวดช้าบางคนสวดเร็ว ก็พยายามคลอคลอกันไป อิติปิโสภะคะวา สวากขา ได้ก็ขึ้นขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์สวยมากก่อนเนี่ยที่จะขึ้น ถ่ายได้ไหม ถ่ายภาพหมู่
ขึ้นไม่ไหวแล้วครับแม่ ขึ้นไม่ไหว เอาตัวใคร
ไม่เป็นไรถุงเท้าไม่ต้องถอดให้ผู้ชายขึ้นมาก่อนแล้วจับมือผู้หญิงขึ้นมา
ต้องเก็บเก็บเมมไว้ถ่าย หนึ่งสองหลวงพี่เข้าด้วยเข้าด้วย
แล้วก็ใส่ใส่ลงไป
หนึ่งสอง
ใส่ลงไปในถุง
ไม่ติด
โยมมองบน
ต้องใช้นั่น
หัวนะโยมเห็นดวงจันทร์ขึ้นวันนี้ไม่ใช่วันพระหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ปาก
ใช่ไหม เนี่ยถ่ายภาพตรงนี้โยมสวยมากเลยเนี่ยเนี่ย
อยู่บนรถ
ถ่ายตรงนี้หน้าพูดเห็นดวงจันทร์
ติดที่เขาติดแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ก็พ่อ อันนี้พ่อพี่เอานี่ให้พ่อ
ติดไหมคะ
เพราะตอนนั้นเนี่ยพม่าก็ยก
เพราะทองแท้
จ้า
ทองแท้ถึงติดนี่นะติด
จ้า
เหลือแต่เสานิดๆหน่อยๆพื้นที่ตรงกลางติดเรามีเราเรา
อะไรนะ ฮะ
พอแล้ว
ไม่ต้องกลัวอยู่เลยนะ รู้อ่ะ แล้วตรงนี้พระนะครับไม่ใช่พระเขมรนะพระพม่า
สองสามเจ็ด
อะไร
สองสามเจ็ดห้าศูนย์
ที่บอกว่า หมาเขมรหมาพม่า
ช่างภาพ
โอ้แผ่นใหญ่ด้วย
เอามียัง
ไปซื้อร้านอื่น ร้านร้านหนึ่งที่เออว่าซื้อเหรียญ เหรียญสิงเองต้องการไม่มีของเลยไม่ต้องไปรอ
อ่ะหลงครับพอไหม
วันนั้นซื้อให้อายุเหรียญสิง
ได้อ๋อ
ได้แล้ว
ซื้อไปซื้อเหรียญสิง
หลงไหม
เขาบอกทองสองวันก็ได้แล้ว ไม่เก็บไว้อ่ะ ไม่แจก
เก็บไปเดี๋ยวค่อยปิด
หัวใจพูดหรือปิดหมดหรือยัง
สบายดี เน้นๆหน่อยนะเดี๋ยวต่อยติดนะ ตากล้องมาทำตัวกันเนี่ย แต่เข้ามุมเลยนะ
แต่นี่แม่ออยเรียก
ดีแล้ว ตั้งแต่ตีสองทุ่ม ก็ผมกะว่าประมาณตีสาม จะดู
มาอ่าแล้วแล้วเราไปรอกันที่ไหน
ก็ผมจอดที่ปั๊มนึงก่อนแล้วก็โทรไปแล้วก็บอกที่ไหนแล้วมาเลยมารอหน้าวัดดีกว่า
อันนี้อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ ถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึก
หนักแล้วฮะ
มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนู้นนะฝั่ง
ออกจากที่แล้วเราจะไปเวียนเทียนรอบพระปรางกัน
เดินเดินไปแล้วก็ คอยเปิดกระตุก เปิดเปิด ลอง เดินเดินนะ แล้วก็ จำได้ไม่ได้ จังหวัดพิษณุโลกและที่นักเดินดูอยู่ก็เป็น
ซึ่งเป็นพระปางห้ามญาติ ที่สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ก็มีความสูงเก้าเมตร
เก้าเมตรสิบแปดอ่าความสูงสิบแปด
วันที่ ห้า มกราคมนะคะ คณะกองทัพธรรมธรรมยาตราของเราก็ได้เดินทางมาถึงที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลกกันแล้วค่ะ และด้านหลังของแบมนะคะก็คือพระอัฏฐารสค่ะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ อยู่สร้างในสมัยสุโขทัยนะคะ แล้วก็ มีความสูง สิบแปด ศอกค่ะ และเดี๋ยว เราก็จะไปทำการทักษิณากันที่พระปรางด้านหลังกันค่ะ
ไปอีกทีเอา เอาเดี๋ยวเราก็ อะไรนะ
พระอัฏฐารส
อ่า
ตอนพระ
อ่า เอาเอาแค่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ทัศนารอบอ่าเอาแค่เท่านั้นพอ อ่าสี่
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โย โส